อย่างนี้โดนช็อตโดนช็อตอย่างนี้ก็สวยครับเนี่ยฮึบนี่แน่โดนซะนี่แน่ ผมนายไข่ตุ๋นแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Eggy Party สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่เกม Eggy Party นะครับผมออกเดินทางได้วู้ฮู้ มาผมมาแล้วครับมาแล้วครับเอาแล้วครับหยิบแล้วครับกว้างแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปครับชงไปเลยครับโอ้โหด่านด่านอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเอาชึบไปก่อนครับโอ้มีมี item มี item วิปลาปลาสบะปลาสบะไม่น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 ะไปก่อนครับตอนนี้โอ้ไฟฟ้าไฟฟ้าช็อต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 โอ้โอ้โอ้เจ็บจัดเจ็บจัดท่านผู้ชมครับกลิ้งครับผมตอนนี้กลิ้งโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่านัวจัดให้ตอนนี้ไปครับผมไปครับผมโอ้โหมันจะโดนมันจะโดนจะโดนจะโดนว้าวเฮ้ยยังรอดยังรอดท่านผู้ชมครับ ไปครับตอนนี้ไปรัวๆครับผมไปรอดอยู่ยังรอดอยู่ไปนะอย่าอย่าอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้โดนช็อตโดนช็อตโดนช็อตเสร็จโอ้ โอ้โหมัวครับตอนนี้หน้ามืดตามัวครับผมไปต้องเข้า top ให้ได้ก่อนนะครับฮึบฮึบฮึบไม่ ตกเฉยไปก่อนนะผมตอนนี้ฮึบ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  เฮ้ยเกือบเกือบเกือบเฮ้ยเฮ้ยเส้นชัยเส้นชัยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าอ้าว ไปนะผมตอนนี้ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมีเฮ้ยมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วโอ้หนึ่งคนแล้วครับตอนนี้โอ้ โอ้ติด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 ไปครับไปครับโอ้อุ้มเพื่อนขึ้นหัวเฉยเลยนะฮะ แหม เข้ามาแล้วครับผมตอนนี้ใครที่เข้าไม่ทันก็จะถูกคัดออกนั่นเองนะครับผม สำหรับใครที่เข้าไม่ทันก็จะถูกคัดออกแบบนี้เลย <laughs> โหดร้ายมากครับตอนนี้ อ้าวเอ็กกี้เอ็กเพรสเวย์ว่ะฮึบฮึบไปเลยครับตอนนี้อ้าวตกตกตกไปครับผมตอนนี้ไปครับรัวๆครับตอนนี้ ไปผมไม่ค่อยไปฮะช้าได้ไปได้งามก็แปลกเลยเฮ้ย พูดแต่เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีโอ้โหมันเป็นท่อลำเลียงนี่ว่ะท่อลำเลียงไปเลยครับผมโอ้ ชนชนชนไม่นะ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 โอ้โอ้โอ้โดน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 ลงข้างล่างก็ได้มั้งไม่เป็นไรมั้งใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่นะท่านผู้ชมครับ ไปครับไปครับไปครับผมโอ้โอ้โดนโดน โอ้โดนโดนไปครับผมอืมอืมอืมดึงดึงโอ้ปลากว่าปลากว่าท่านผู้ชมครับชอบมากเลยโอ้หล่นอีกแล้วไปครับวิ่งครับวิ่งครับมาเอ้ยเอ้ยไม่ได้ปลาไม่ได้ปลาไม่นะมันจะมาปลามาตบผมมันจะเอาปลามาตบผม โอ้ยอย่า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 โอ้ โอ้ my god ท่านผู้ชม ไปครับผมโอ้ โดนรัวๆเลยตอนนี้ไปผมค่อยๆไปฮะตอนนี้ค่อยๆไปครับผมตอนนี้ฮึบฮึบอ่าฮึบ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  อ้าวเกือบโดน ไปผมไปครับตอนนี้ ไปแล้ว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 โอ้ โอ้ โอ้โดนคัดออกนะท่านผู้ชมไม่ทันว่ะไปลุยกันต่อครับผมท่านผู้ชม ออกเดินทางได้ ไปกัน ไปครับหนีหนีหนีมานี่โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอุ้มอย่าอุ้มไม่เอาไม่เอาไม่อุ้มเราอุ้มแทนแล้วกัน <laughs> ไปครับตอนนี้ไปครับ เออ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 เอ้ยปลาปลาทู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 ดูว้ายไม่นะไม่ได้เอาไม่ได้อู้อย่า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 มาใกล้อย่ามาใกล้ฉันนะเว้ยอึ๊บไปครับกลิ้งครับตอนนี้กลิ้งครับหยิบระเบิดก่อนครับไปครับผมอ่าไปครับผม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 รอขึ้นตามเพื่อนแล้วกัน <laughs> รอขึ้นกับคนอื่นแล้วกันเราจะไม่ลำบากเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะเออนั่นโดนซะ <laughs> โดนโดนไปครับผมไปครับตอนนี้ ฮึบฮึบไปดีกว่าครับตอนนี้ฮึบกลิ้งครับผมบอกเลยว่ากลิ้งหูประตูวาร์ปประตูวาร์ปประตูวาร์ปวาร์ปครับวาร์ปวาร์ป วาร์ปครับวาร์ปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผมผมว่าผมรอขึ้นกับเพื่อนดีกว่าเฮ้ยนี่แหละนั่นแหละนั่นเป็นความคิดที่ดีนี่ว่า คิดที่ดีใช่เล่นเลยเนี่ยอ้าว my gosh ตรงนี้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 ขึ้นตรงนี้แล้วกันฮึบฮึบไปเลยครับตอนนี้ไปเลยครับตอนนี้โอ้โหดูเขาดันดูเขาดันไปครับผมดุดันใช่ไหมไม่เกรงใจใครใช่ไหมเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ติดติดติดท่านผู้ชมครับไปต่อครับตอนนี้ฮึบฮึบเข้าไปครับผม ว้าว feel the beat ด้วยท่านผู้ชมครับ feel the beat ว่ะ ฮึบยังไงด่านนี้ได้ไง ยังไงวะแป๊บนะ อะไรเอ่ย พูดเดี๋ยวเดี๋ยวนะอู้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับท่านผู้ชมครับอ๋อมันจะมีพื้นที่นะครับที่สุ่มทำลายนะครับผมโอเค ไปโอ้ยดูดูดูชอบชอบชอบมากเลยอย่างนี้ชอบมากเลยครับอย่างนี้ นี่แน่ <laughs> เฮ้ยหนีครับหนีครับตอนนี้หนีครับตอนนี้หนีก่อนนะหนีก่อนหนีรัวๆครับผมตามมาเลยพวกตามมา ตามเลยพวกตามมา ฮึบหนีหยิบไอเทมอย่างเดียวครับผมตอนนี้ นี่แน่นี่แน่ <laughs> ไล่ตอนนี้ผมไล่แบบว่าจัดการคนอื่นไปรัวๆเลยนะผมท่านผู้ชม เฮ้ยระเบิดระเบิดอืมอุ้ยมีแต่คนโดนว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยงานนี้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 มันจะมีคนทำอะไรเราไหมจะมีคนทำอะไรเราไหมอย่านะโอเคครับผม stage clear ครับผมด่านนี้อีกแล้วสินะท่านผู้ชม ไม่นะผมว่ารอบนี้ผมต้องเข้าให้ทันท่านผู้ชมครับ เฮ้ยอย่าอย่าโอ้โอ้โดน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 มาดิครับผมบอกเลยว่าผมไม่หวั่นฮะตอนนี้จะพลาดให้น้อยที่สุดครับผมตอนนี้ฮึบ ฮึบไปครับไปครับลุยครับไปครับลุยครับไปครับลุยครับโอ้โอ้โดนโดนโดนโอ้โดนโดนโดนท่านผู้ชมครับไปรัวๆครับผมตอนนี้โอ้โอ้โดนโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วท่านผู้ชมครับ ไปก่อนไปก่อนตอนนี้ ฮึบฮึบฮึบทางนี้ทางนี้ทางนี้แหละดีที่สุดแล้วตอนนี้ไปครับไปครับลุยครับไปครับลุยครับฮึบ ฮึบโอ้ว้าวผู้ชมทำไมมันเด้งขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โอ้โอ้อะไรมันจะเด้งขนาดนี้ท่านผู้ชมครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหโคตรดีครับผมบอกเลยตอนนี้ ฮึบ ฮึบวาร์ปครับวาร์ปบอกเลยว่าวาร์ปวาร์ปเอ้าว้าวโอ้ยโอ้ยเกือบโดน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 นั้นผู้ชมครับเฮ้ยได้ได้ได้ตอนนี้ได้ว้าว เข้าคนแรกวะเนี่ยเอ้ยคนที่สามคนที่สองเฉยเลยนะนึกว่าคนที่สามซะแล้ว เฮ้ยด่านอะไรเอ่ยด่านอะไรครับเนี่ยด่านนี้ โอ้ my god เฮ้ยมันมี skill อ๋อนี่ไงอ๋อที่มันให้โหมดฝึกเนี่ยผมผมเลือกเป็น skill สายฟ้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอุ้ยผมมีไขควงมันมีไขควงเฮ้ยมันคือไขควงอ๋อทุกคนมีไขควงสินะ นี่แน่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันใช้ทำอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะฮึบโอ้มันปาไขควงใส่กันนี่หว่าท่านผู้ชม ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างงี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างงี้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมโอ้โอ้โดนโดนโดนอุ้ยอุ้ยเด็กช่างเราอะฮะเด็กช่างเหรอเราอะจะแบบ นี่แน่โดนซะโดนซะ โดนซะนะน้องนะ <laughs> อยากโดนมากเลยเหรอฮะเราฮะ โดนมากเลยเหรอฮะเราฮะนี่แน่โดนซะโดนซะปัดไปอีกหนึ่งที ปัดไปอีกหนึ่งที ปัดไปอีกหนึ่งทีเอาไปกิน <laughs> อุ้ยเราก็มีเหมือนกันเนี่ยตอนตอนนี้ มาผมยังไงครับเฮ้ยนี่อะไรวะ อันนี้อะไรอ๋อมันจะเป็นอะไรใส่ฟงใส่ฟ้าสักอย่างนะผู้ชมนะอุ้ยผมกลายตัวน้อยผมกลายตัวน้อยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นครับเขาไม่เห็น อุ้ยผมผมต้องผมต้องรอรอปัดครับรอปัดรอปัดเขาโอ้ไม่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 นะไม่นะปึ๊บปึ๊บ <laughs> ตกตายมีคนตกตายแล้วผู้ชมหนึ่งต่อหนึ่งครับตอนนี้ ยังไงครับยังไงครับ ปึ๊บปึ๊บแป๊บนะท่านผู้ชมครับผมว่าผมต้องดวลผมต้องดวลกับเขาละผมว่าผมต้องดวลกับเขาฮึบเอ๋อุ้ยโดนมีคนโดนช็อตมีคนโดนช็อตครับอ้าวโดนช็อตโดนช็อตอย่างนี้โดนช็อตโดนช็อตอย่างนี้ก็สวยครับเนี่ยฮึบนี่แน่โดนซะนี่แน่ <laughs> ปิวปลิวไปดาวอังคารเดียวเชียวนะท่านผู้ชมนะอุ้ยเราชนะเฉยเลยนะฮะตอนนี้และแล้วผู้ชนะก็ได้แก่ ฟิง นี่เลยครับผม จ้า นี่สลบพระดมตด <laughs> ชื่อก็กินขาดนะครับผมท่านผู้ชม เออผมเป็นไข่อัปเกรดไงรอบนี้ไงเออเป็นไข่อัปเกรดไง ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Eggy Party นะครับผมกับน้องไข่ตุ๋นนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม นะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปเลยครับบ๊ายบาย